คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณเฮาเพชรวิวัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทพิษณุโลกน้ำตาลจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตเรียนถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของที่นี่ก่อนแล้วกันครับ
ครับ โรงงานน้ำตาลพิษณุโลกตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ครับ
ครับ ก็ผลิตทั้ง น้ำตาลแล้วก็ไฟฟ้า ซึ่งผลิตไฟฟ้านี่เพื่อ ใช้ในในโรงงานนะครับ
ครับ
แล้วช่วงหลังนี่ กระทรวงพลังงานแล้วก็การไฟฟ้านี่ต้องการให้ บริษัทเนี่ยขายไฟฟ้าให้กับ ชุมชนของการไฟฟ้านะที่
ครับ
บริษัทก็เลย ได้ขาย ไฟฟ้าให้กับ การไฟฟ้าโดยขายเบื้องต้นอยู่ที่ห้าเมกห้าเมกก็
ครับ
เสร็จแล้ว พอได้รับการอนุญาตขยายโรงงานให้เป็นจากเดิม หนึ่งหมื่นสองพัน ตันเป็น สองหมื่นสองพัน ตันก็
ครับ
ทำให้ มีการคิดที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาต่างหากครับ
อืม ครับผมและในเรื่องของระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ
โดยทั่วไปก็คือถ้าเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เกี่ยวกับเรื่องเขม่าจากปล่องควันเราก็จะสร้าง
ครับ
boiler ขึ้นตัวใหม่ขึ้นมาใช้ระบบ อี เอส พี ซึ่งเดิมกฎหมายถ้าเป็นของ ทั่วไปของโรงงานน้ำตาลนี่ก็จะยกเว้นอยู่ที่สาม สามประมาณสามร้อยยี่สิบ
ครับ
แต่ถ้าเป็นโรงไฟฟ้านี่ก็จะที่หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ระบบใหม่ขึ้นมาก็คือระบบ
อืม
อี เอส พี เข้ามาใช้ก็จะ
ครับ
กำจัดฝุ่นได้อยู่ที่ประมาณแปดสิบ ครับผม
ดูดีกว่าเลยใช่ไหม
ดีกว่าครับผม
ครับผมอีกหนึ่งสักอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะครับในเรื่องของเอ่อชุมชนแวดล้อมโรงงานนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือตามตามกฎหมายเลยนะก็จะต้องมีการตั้งกองทุนสำหรับ โรงไฟฟ้าขึ้นมา
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็เตรียมเตรียมตัวไว้แล้วเราไปทำประชาพิจารณ์นี่ชาวบ้านรอบข้างก็เห็นด้วยแล้วก็เราก็บอกให้ฟังว่าเราจะมีเงินสำหรับกองทุนที่จะจะใช้กับ ชุมชนรอบรอบโรงงานนะ
ครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณเฮาด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชมโรงไฟฟ้าแล้วกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือจุดแรกนะครับของการผลิตไฟฟ้าของบริษัทพิษณุโลกผลิตไฟฟ้าจำกัดนะครับและตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่ชนินทร์เพชรพงศ์นะครับวิศวกรเครื่องกลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชนินทร์ครับวันนี้รบกวนหน่อยนะครับจะให้พี่ชนินทร์พาเดินชมโรงไฟฟ้า
ได้ครับ
จุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดแรกนั่นคืออะไรครับพี่
เป็น ที่เราเห็นอยู่เป็นกองเขาเรียกว่ากองชานอ้อย
ครับ
ซึ่งได้เป็นสิ่งที่เหลือจากกระบวนการผลิตน้ำตาล
ครับ
ครับผม
ก็คือเหมือนเป็นกากในการผลิตของน้ำตาลนี่แหละออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็หลังจากที่อ้อยที่รับเข้ามาเป็นท่อนๆผ่านการเขาเรียกว่ากระบวนการหีบเสร็จแล้วเนี่ยที่เหลือก็คือจะกลายใช่ครับจะเหลือก็คือกากอ้อยนั่นเอง
ครับ เอาน้ำตาลไปแล้ว ครับ ครับ ก็เอามาตรงนี้ผลิตไฟฟ้าใช่ไหม จากจุดนี้เนี่ยเขาจะมีการลำเลียงเนี่ยเข้าไปในโรงไฟฟ้าจุดไหนต่อครับพี่
ก็ที่เราเห็นนะครับเราก็จะมีการนำขึ้นไปบนเขาเรียกว่าเป็นสะพานลำเลียงหรือ conveyor
อ๋อ ตรงนี้
ในส่วนนู้น
ครับ
นะครับผม
ก็คือลำเลียงแล้วก็เข้าสู่โรงไฟฟ้าเลยใช่ไหมฮะ
ก็ลำเลียงแล้วก็จะมีนำเข้าสู่ boiler อีกทีหนึ่งครับผม
ครับ แล้วในเรื่องของการควบคุมดูแลในเรื่องของฝุ่นล่ะครับพี่
เออเราจะเห็นว่ารอบๆเนี่ยเราจะมีพวกต้นไม้
อ๋อ แนวต้นไม้ครับ
แนวต้นไม้คือช่วยป้องกันการฟุ้งกระจายของตัวกากอ้อย
ครับโอ้น่าสนใจมาก
ครับผม
เดี๋ยวผมให้พี่ชนินนะครับ พี่ชนินทร์เนี่ยนำเข้าไปดูในโรงไฟฟ้าได้ไหมฮะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับ ตามมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับ จากชานอ้อยกองที่เราเห็นเมื่อครู่เนี่ยนะครับ พี่ชนินทร์บอกว่าจะมีการลำเลียงนะฮะผ่านสายแล้วก็มาที่หม้อกำเนิดไอน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จุดนี้หรือว่าศัพท์ทางการเขาเรียกว่า boiler ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ระบบการทำงานเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ที่เราเห็นนะครับหลังจากที่กองกากอ้อยตรงนั้นเนี่ยเราลำเลียงขึ้นสายพานลำเลียงขึ้นมาเนี่ยเราจะจ่ายเข้าไปใน boiler เข้าไปยังห้องเผาไหม้
ครับ
ซึ่ง boiler ของเราเนี่ยปัจจุบันเราเรียกว่าท่อน้ำชนิดท่อน้ำหรือ water tube นะครับแล้วก็กากอ้อยที่เข้าไปจะเกิดการเผาไหม้ภายในโดยที่จะมีส่วนผสมของอากาศก็ตามอัตราส่วนแล้วแต่
ครับ ก็คือเผาไหม้แบบเหมือนเราต้มน้ำอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เหมือนกับการต้มน้ำปกติก็จะมีท่อเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างบน
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอได้รับความร้อนเนี่ย น้ำก็จะกลายเป็นไอน้ำ
ครับ
ที่ปกติในปัจจุบันของเราเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณไม่เกินยี่สิบห้ากิโล
ครับ
ต่อตารางเมตรตารางเซนติเมตรนะครับแล้วก็ที่อุณหภูมิประมาณไม่เกินสามร้อยเก้าสิบของเราของเราเองเนี่ยจะมีทั้งหมดห้า ห้าชุด
ครับ
นะครับกำลังการผลิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อห้า ห้าร้อยตัน
ครับ
ต่อชั่วโมง
จากจุดนะครับหม้อต้มหรือว่า boiler นะครับเราจะมาดูการทำงานในห้องควบคุมนะฮะซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นภาพการทำงานของเอ่อเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าได้ชัดเจนขึ้นครับพี่ชนินทร์ครับดูหน้าจอแล้วค่อนข้างจะสับสนฮะเราเริ่มต้นที่จุดไหนก่อนครับ
ครับ ก็ง่ายๆนะครับเอ่อถ้าดูมอนิเตอร์เนี่ยเราจะเห็นว่ากากอ้อยเนี่ยถูกลำเลียงขึ้นมานะครับ
อ่ะ ลำเลียงจากกองชานอ้อยใช่ไหมฮะ
ใช่จากกองที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะโดนป้อนป้อนลงมาตามเขาเรียกว่าซองนะครับป้อนลงมาตามซองเข้าสู่ห้องเผาไหม้ในในบริเวณนี้
ครับ ครับ
พอหลังจากเกิดการเผาไหม้เนี่ยในในส่วนที่เราเห็นตรงช่วงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นส่วนของที่เรียกว่า water tube หรือท่อน้ำทั้งหมด
ครับ
ครับตัวนี้จะเป็นตัวรับความร้อนหลังจากนั้นเนี่ย พอรับความร้อนได้จนถึงสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอน้ำ
อ่า
พอจะกลายเป็นไอน้ำเนี่ยมันก็จะโดนส่งต่อไปยังเครื่อง turbine
ครับ
generator ซึ่งใช้ปั่น generator เพื่อเพื่อกำเนิดไฟฟ้า
อย่างนี้จากจุดนี้เราก็พอเห็นภาพคร่าวๆทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ไหมครับพี่
ครับ ได้ครับ
ตามอะไรครับ เออพี่จักริดไหมครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อพี่จักริดสวัสดีครับและตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากได้ไอน้ำแล้วก็ต้องมาผ่าน turbine หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับแล้วผู้ที่จะให้คำตอบเราได้ชัดเจนที่สุดยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่จักริดจันทร์อลงกฎนะครับวิศวกรไฟฟ้านั่นเองครับพี่จักริดครับเราได้ไอน้ำมาแล้วเนี่ยส่งมาจุดนี้เราสามารถเอาไปปั่นไฟได้เลยไหมฮะ
ครับสวัสดีครับ อ่าตัวไอน้ำเนี่ยที่ถูกออกมาจาก อ่าแผนกเตาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมาเข้าที่ตัว turbine
ครับ
หรือเป็นง่ายๆว่าเป็นใบพัด
ครับ
พอใบพัดเนี่ยถูกไอน้ำเข้ามาดันมันเนี่ยก็จะเกิดแรงหมุน
อ๋อ
รอบที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ
ครับ
แต่ว่า generator เราเนี่ยใช้รอบที่ พันห้าร้อยพันห้าร้อยรอบ
อย่างนี้เขาต้องลดลดลดค่าลงใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วมีต้องมีระบบเกียร์ลดรอบลงครับ
ครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะผลิตกระแสไฟที่ สามพันสามร้อย โวลต์นะครับ
ครับ
แล้วก็จะถูกใช้ในโรงงานโดยผ่านหม้อแปลงจาก สามพันสามร้อย โวลต์เนี่ยเป็น สี่ร้อย โวลต์ครับ
อืมแล้วตอนนี้กำลังการผลิตสูงสุดได้เท่าไหร่ครับพี่
ที่ที่ใช้ในโรงงานจริงๆเนี่ยตอนนี้ช่วงฤดูหีบเราก็ใช้อยู่ที่ สิบเก้า เมก
ครับ
ครับ
แล้วอนาคตข้างหน้าจะมีการขยายเพิ่มมากขึ้นอีกไหมฮะ
อาจจะมีครับต้องดูแนวทางของของอ้อยว่ามีปริมาณเพิ่มหรือลดลงยังไงฮะ
และนี่คือระบบของไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องควบคุมเองนะฮะหรือว่าจะเป็นตัว turbine การผลิตไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจุดอื่นครับเราจะตามไปดูในส่วนของระบบจัดการของเสียวันนี้ขอบคุณพี่จักริดด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นจุดของเสียนะครับเหมือนที่พี่ชนินทร์ได้บอกมาว่ามีการเผาไหม้เสร็จแล้วก็ออกมาคือลงจุดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มาพักที่บ่อบำบัด
ก็คือปกติหลังจากการเผาไหม้จาก boiler เนี่ยเราจะได้เป็น
ครับ
สิ่งที่เรียกว่าขี้เถ้าก็เหมือนพวกเตาถ่านทั่วไป
ครับ ครับ
หลังจากได้เป็นขี้เถ้าเนี่ยโดยปกติของเราเนี่ยจะใช้เรียกว่าใช้น้ำเป็นตัวลำเลียง
ครับ
ซึ่งเป็นระบบปิดก็คือเราจะเอาน้ำเนี่ยเป็นตัวพาขี้เถ้าจากบริเวณใต้ตัว
อืม
boiler เองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาลงไว้ที่บ่อนี้
ครับ ครับ
พอลงไว้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะดูดน้ำออก
อ
ไปืใช้ในการลำเลียงใหม่อีกรอบหนึ่ง
ม ก็เอาน้ำนี่กลับไปอ๋อเพราะน้ำมันใช้แค่การลำเลียงก็เลยใช้ได้
ใช่ครับก็ใช้ลำเลียงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้เป็น
ครับ
กองขี้เถ้า
ครับ
นะฮะหลังจากขี้เถ้าพวกนี้หลังจากนั้นเนี่ยจะมีปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางชาวบ้านเกษตรกร มาขอไปใช้ในการถมที่หรือปรับสภาพดินก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแล้วบางบางรู้สึกบางอุตสาหกรรมเขาใช้พวกนี้ไปใช้ในเรื่องของการทำอิฐ
ครับ
มวลเบาได้
อืมเพราะฉะนั้นก็ได้ประโยชน์อีกหนึ่งทางด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือจุดสุดท้ายนะครับที่เป็นของเสียที่จะถูกปล่อยออกทางอากาศนะครับแต่ว่ามีการควบคุมแล้วเจ้าเครื่องนี้ใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับที่เราเห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าเครื่องดักฝุ่น
ครับ
ชนิดที่ใช้ไฟฟ้าสถิต
ครับ
ครับผมจะเป็นตัวช่วยบำบัดมลพิษทางอากาศ
ครับ
ที่มาจากบอยเลอร์ก่อนที่จะปล่อยสู่สู่อากาศต่อไป
ครับเหมือนที่พี่บอกก็คือ อี เอส พี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับชื่อฮะ
ระบบการทำงานคร่าวๆเขาเป็นแบบไหนครับ
ระบบการทำงานคร่าวๆก็คือง่ายๆนะครับคือเราจะมีแผ่นแผ่นเหล็กซี่เอาไว้สะสมฝุ่นอยู่ภายใน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป กระแสไฟฟ้าไฟฟ้าสถิตถ้าเรานึกง่ายๆก็เหมือนกับหน้าจอทีวีเวลาเราโดนไฟไฟหน้าจอทีวีโดด
อืม ครับ อ่าสัมผัสนิดนึง
ตัวนั้นแหละครับมันเป็นตัวดึงฝุ่นเข้าไปเกาะ
อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะโดนเราก็จะ ทิ้งให้มันเนี่ยลงมาสู่ยุ้งเก็บหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเอาไปทิ้งอีกทีหนึ่ง
ครับ ก็คือดูดมาแล้วก็เคาะเขาลงมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับนอกจากที่เรามีการตรวจวัดมลพิษจากปล่องเป็นประจำทุกปีแล้วเนี่ยโดยตามกฎหมายแล้วเนี่ยเราโดนบังคับว่าจะต้องดูแลสภาพแวดล้อมรอบๆโรงงานด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็มีการจัดให้มีการตรวจวัดสภาพแวดล้อมเรื่องมลพิษทางอากาศเกี่ยวกับฝุ่นเนี่ยรอืบๆโรงงานเป็นประจำทุกปีด้วยเหมือนกันครับ
ครับ อ๋อเหมือน ครับ อ ม ก็คือเหมือนช่วยชุมชนที่อยู่รอบๆทางอ้อมไปในตัวด้วย
ก็เป็นการดูแลซึ่งกันและกันครับผม
ครับดีมากเลยคุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่านี่คือพลังงานทางเลือกนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้มาเป็นพลังงานหลักในอนาคตนะครับซึ่งพืชเศรษฐกิจที่บ้านเราเนี่ยค่อนข้างมีอยู่อย่างมากมายทีเดียวก็จะหยิบพืชเกษตรกรรมเหล่านี้แหละมาผลิตกระแสไฟฟ้านะครับหนึ่งเลยเราได้กระแสไฟฟ้าและสองที่เราเห็นตามโรงไฟฟ้าชีวมวลทั้งหลายคือการดูแลและใส่ใจสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ชนินทร์ด้วยที่พาชมโรงไฟฟ้านะครับขอบพระคุณครับ ถึงแม้ว่าวันนี้พลังงานทดแทนทั้งหลายจะเป็นเพียงพลังงานเสริมแต่ผมขอบอกว่านี่คือพลังงานแห่งอนาคตที่หลายๆประเทศทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญอยู่ครับสำหรับวันนี้พลังไทยรักพลังงานหมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับผมและทีมงานได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ